กฏแห่งกรรม เรื่อง มรณกรรมเป็นอย่างนี้ด้วยกัน ท่านว่ามรณกรรมเป็นเรื่องของความตายนี้ ไม่มีว่าให้เกียรติยกเว้นกับสิ่งมีชีวิตผู้ใดเลย เป็นหลักของความเป็นจริง มนุษย์เราเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องจากไป เป็นแต่เพียงว่าใครจะไปก่อนใครเท่านั้น เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายให้พึงระลึกถึงศีลถึงธรรมะให้เข้าสู่จิตใจตนเองบ้าง ถ้าจิตใจมีความฝักใฝ่ใคร่ต่ออรรถต่อธรรมะไปตลอดแล้ว นั่นแหละจะเป็นความรื่นเริงของจิตใจนี้ มีชีวิตอยู่ก็บันเทิงกับอรรถกับธรรมะภายในจิตใจ เมื่อถึงกาลเวลาต้องจากไปแล้ว ก็จะมีสุคติเป็นที่หวังที่พึ่งทันที ผู้คนที่มีจิตใจเป็นบุญมันขยันสร้างกุศลให้ทาน ไม่เคยปรากฏว่าไปตกนรกหมกไหม้ใดๆ หรืออเวจีหลุมไหนไม่เคยมี อันธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยมีแสดงเอาไว้ เพราะว่ามันไม่มี พระพุทธองค์จะไม่แสดงธรรมะอันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เรื่องสัตว์โลกทั้งหลายนั้นจมอยู่บนกองทุกข์ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าจมอยู่ด้วยกองทุกข์ ผู้ที่มีความฉลาดเป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้ ผู้มีปัญญา มักจะบำเพ็ญตัวตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม ขณะเวลาที่มีชีวิตอยู่นั้น ทั้งทางโลกก็ช่วยโลกนี้ตามกำลังของตน ทั้งฝ่ายธรรมะก็สนใจใคร่อรรถใคร่ธรรมะ ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เป็นเอกอุ ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนแล้ว น้อมเข้ามาสู่จิตใจของตนให้ประหนึ่งว่า ตัวเราเดินตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลา ชีวิตจิตใจอันนี้ก็จะเป็นมหามงคลยิ่งใหญ่แก่ตนเอง ขอให้น้อมเข้ามาระลึกนึกถึงกันให้ได้ทุกขณะ อันโลกแห่งความจริงก็คือการเกิดแก่เจ็บและการจากไปนั้น จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็หนีไม่พ้นทุกคน แต่มีบางคนคิดว่าตนเองจะอยู่ค้ำฟ้าอยู่คนเดียวนั้น นั่นแสดงว่าหลงตัวเองลืมตัวเองจนเกินไป เวลาขณะนี้จงเตือนตนให้ได้รับทราบเสียว่า มนุษย์เรานี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดอยู่นะ ควรที่จะรู้เนื้อรู้ตัว ระลึกในสิ่งที่เป็นสาระและไม่เป็นสาระเข้ามาสู่จิตใจของตน คัดเลือกในสิ่งที่เป็นสาระเข้าสู่ในใจนี้ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่เป็นสาระ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายออกจากจิตใจตน ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ดีงามให้สม่ำเสมอ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดยิ่งกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าใครมีธรรมะนี้ คือพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้ สังโฆก็ได้ อยู่ในจิตใจสม่ำเสมอนั้น คนผู้นั้นแม้จะทุกข์ยากมีความยากแค้นขนาดไหน แต่หัวใจไม่มีความทุกข์ สมบูรณ์พูนผลไปด้วยอรรถด้วยธรรมะ เต็มไปด้วยความสุขความเจริญในจิตใจ ความอบอุ่นในจิตใจ ทั้งที่มีชีวิตอยู่ และเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ไม่ใช่เป็นคนอาภัพใดๆ ยิ่งเป็นคนที่มั่งมีสีสุขขึ้นไปเรื่อยๆ เงินทองเข้าของกองเป็นถุงเป็นถังทีเดียว แต่ถ้าไม่มีศีลธรรมภายในจิตใจเลย คนผู้นั้นก็สู้คนที่ยากแค้น แต่มีธรรมะในจิตใจไม่ได้ ท่านทั้งหลายจะเอาส่วนไหนให้ท่านเลือกเสียตั้งแต่บัดนี้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วจะไม่มีโอกาสใดๆ หรืออะไรติดเนื้อติดตัวไปด้วยได้เลย ทรัพย์สมบัติเงินทอง ข้าวของต่างๆที่เราเพียรหาเพียรประกอบกันอยู่นั้น เป็นเพียงเครื่องอาศัยในเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น พอลมหายใจนี้ขาดสิ้นไปแล้ว สกลกายของเราก็ขาดจากกรรมสิทธิ์สิ่งที่เป็นสมบัติเงินทองข้าวของมากน้อยเพียงใดก็ขาดกรรมสิทธิ์ทันทีเช่นเดียวกันหมด สิ่งที่ติดเนื้อติดตัวไปได้ก็คือจิตซึ่งที่จะท่องเที่ยวไปกับเพื่อนที่ตนสะสมไว้นั่นก็คือบุญและบาป คำว่าบาปนี้ใครเป็นคนสั่งสอนไว้ คนที่โง่เขลาเบาปัญญาไม่สามารถมาเป็นศาสดานำธรรมะมาสอนชาวโลกนี้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นจอมปราชญ์ได้นำมาตรัสสอนเอาไว้ว่า บาปนั้นมีอยู่จริง บาปนั้นจะทำความเดือดร้อนแก่ผู้ที่กระทำเอาไว้แน่นอน ส่วนบุญนั้นก็มีอยู่จริง บุญจะนำความอบอุ่นเย็นใจมาให้แก่ผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลนั้นๆ ให้พากันคัดเลือกแล้วกระทำเสียตั้งแต่บัดนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงเวลาต้องจากกายนี้ไปแล้วเนี่ยจะนิมนต์พระมาสวดกี่วัด ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผู้ที่จากไปแล้วได้ ถ้าเจ้าของผู้จากไปนั้นไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่เสียตั้งแต่ต้นๆ บุญเป็นบุญ บาปเป็นบาป ให้พากันเชื่อกันเอาไว้ คำว่าบาปนี้ไม่ใช่คนโง่เขลาเบาปัญญาสอนไว้นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สิ้นกิเลสแล้วเป็นโลกวิทูรู้แจ้งทั้งในโลกและนอกโลกนี้ ขึ้นไปถึงเทวบุตรเทวดาอินพรหมจนถึงพระนิพพาน แล้วย้อนลงไปถึงเปรตถึงผีนรกอเวจี ไม่มีใครจะรู้แม่นยำกว่าพระพุทธองค์ได้ ผู้นำธรรมะที่ท่านทรงรู้ทรงเห็นจริงแล้วด้วยพระองค์เองมาตรัสสอนพวกเราผู้ยังมืดบอดอยู่ให้พากันฟังเสียงของพระพุทธองค์ถ้าได้ฟังแล้วให้พยายามนึกคิดตามท่านว่าบาปนั้นมีจริงบุญนั้นก็มีจริง บาปนั้นให้จงระวังบุญนั้นให้จงปฏิบัติตาม ตัวตนเจ้าของนั่นแหละเป็นตัวคึกคะนองชอบทำในสิ่งที่ไม่ดี ครั้นเวลาทำลงไปแล้วความทุกข์ซึ่งเป็นผลจากการกระทำบาป จะตามหาตัวผู้กระทำนั้น จะไม่ไปสู่ที่อื่นใดไม่ใช่เจ้าของของเขา เจ้าของผู้ทำบาปนั้นก็คือผู้ที่กระทำเอง เจ้าของผู้กระทำบุญนั้นก็คือผู้ที่ทำบุญนั่นเอง จะเข้ามาสู่เจ้าของนี่แหละ พาเป็นพาตายก็คือบุญและบาปนี่เอง ถ้าทำบาปแล้วก็จะดึงลงโดยถ่ายเดียว ใครอยากไปรับความทุกข์ความทรมาน เป็นเดรัจฉานหรือเป็นอะไรในภพภูมิที่เป็นทุกข์ทรมานนั้นก็เป็นอย่างนั้นจะไม่มีชาติใดภพใดสู้ภพชาติของการเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ มนุษย์นี้รู้ทั้งบุญทั้งบาปทุกสิ่งทุกอย่างเรานั่งฟังธรรมะอยู่เวลานี้ก็รู้อยู่ด้วยกันขอให้ฟังเสียงธรรมะของพระพุทธองค์นี้อย่าฟังแต่เสียงกิเลสที่มันกล่อมเกลาจิตใจตลอดเวลาให้เคลิบเคลิ้มหลับไปด้วยความมืดบอด จะหาความสุขความเจริญแก่ตัวเองไม่ได้ ถึงเวลาต้องจากไปจะจมลงเพราะความคึกคะนองของกิเลสเหล่านี้ ในการทำบาปสร้างกรรมของตนเองนั่นแหละให้พากันสร้างแต่บุญสร้างกุศลกันเข้าไว้เพื่อเป็นเพื่อนได้พาไปในภพภูมิที่ดีๆต่อไป วันหนึ่งคืนหนึ่งตั้งแต่เราเกิดมานี้กี่ปีกี่เดือนแต่ละคนมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ อายุเท่าไรกันแล้ว เราเคยสร้างบาปมากน้อยเพียงไรจดจำเอาไว้ไหมบัญชีได้ทำไว้ไหม มีแต่บาปเต็มไปหมดมองเห็นกันตั้งแต่บาปเต็มเต็มตัว เพราะที่ไหนก็มีแต่บาปเต็มไปหมดเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็จมลงไปนรกอีก เราอยากเป็นอย่างนั้นหรือ ถ้าไม่อยากเป็นอย่างนั้นก็ให้ฟังเสียงศาสดาเอกคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ไม่เคยโกหกใครว่าบาปมีบาปทำความเดือดร้อนแก่ผู้ที่กระทำให้พากันพยายามละเลิกเสียให้ได้ บุญมีขอให้พากันขวนขวายกระทำไว้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ อย่าอยู่แบบเปล่าๆกินนอนเปล่าๆได้มาใช้สอยด้วยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรให้แบ่งกินแบ่งทาน แบ่งกินก็คือเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ของตนและครอบครัว แบ่งทานก็เพื่อจิตใจของตนเองนี่แหละ เราสละทานลงไปแล้ว จิตใจของเราได้สร้างบุญสร้างกุศล ผลความดีทั้งหลายเหล่านั้นจะไหลลงสู่จิตใจของเรา เวลาจากโลกนี้ไปแล้วผลบุญนี่แหละ จะเป็นผู้สนับสนุนจิตใจของเราให้ไปเกิดในสถานที่ที่มีคติที่ดีที่เหมาะสมกับเรา ตั้งแต่มนุษย์ผู้มีฤทธิ์ศักดาอานุภาพมีอำนาจวาสนาขึ้น จนถึงเทวบุตรเทวดาอินพรหม เมื่อบุญกุศลเต็มที่แล้วจนถึงพระนิพพานได้ นี่คือบุญคือกุศลนี่แหละ อย่าพากันอ่อนแอท้อแท้ในการสร้างบุญสร้างกุศล ให้เชื่อศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสสอนอย่างแม่นยำเรียกว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วดีแล้วไม่มีที่จะได้เพิ่มเติมหรือตัดออกเป็นความถูกต้องแม่นยำพอดิบพอดีได้แก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมี นรกกี่หลุมมีจริง ตามพระพุทธองค์ทรงรู้ทรงเห็นด้วยพระญาณอย่างรู้ทราบแล้วมาตรัสสอนชาวโลกนี้ สวรรค์มีกี่ชั้นตั้งแต่มนุษย์เราก็เห็นกันอยู่นี่ พระพุทธองค์ก็ว่าแดนมนุษย์เราเป็นมนุษย์เราทำไมจะไม่เห็นตัวเองว่าเป็นมนุษย์ พระพุทธองค์ตรัสสอนถูกต้อง จากนั้นก็พวกเทวบุตรเทวดาอินพรหม ทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตรัสสอนแก่พวกเรา คนที่ทำบาปต้องตกไปในทางที่ต่ำสิ่งใดไม่พึงปรารถนามักจะเกิดจะพบจะเห็นในสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่พึงปรารถนาแต่เกิดความเกียจคร้านสร้างความดีให้สมความปรารถนาไม่ทำกัน นี่แหละโลกจึงมีแต่ความผิดหวัง ใครก็อยากให้สมหวังทุกคน เกิดมาในโลกใบนี้เสาะแสวงหาตั้งแต่ความดี ขอตั้งแต่ความสุขความเจริญ ครั้นเวลาได้มาก็มีแต่ความผิดหวัง บางรายนอนไม่หลับแล้วหนักเข้าไปกว่านั้นเป็นบ้าเลยก็มีเพราะความคิดมากอยากได้ให้สมใจแต่มันไม่สมใจ เพราะการกระทำของตัวตนเองนั่นแหละขัดแย้งกันกับความมุ่งหวังที่ให้เป็นความสุขแต่ไปทำความทุกข์ขึ้นมาเสียความทุกข์ก็มาขัดแย้งทางเดินเพื่อความสุขเลยไปไม่ได้ ให้พากันคิดเสียตั้งแต่บัดนี้ เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว แล้วไปนิมนต์พระมากุศลธรรมมาก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดได้เลย พระทั้งหลายท่านจะเทศสอนคนเป็นๆนี่แหละ เราผู้ฟังก็นั่งฟังอยู่ด้วยกันให้ต่างคนต่างฟัง ผู้เทศก็ตั้งหน้าตั้งตาเทศเอาอัดเอาธรรมะมาเทศเป็นภาษาธรรมะล้วนๆตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ถ้าเป็นภาษาของกิเลสปลิ้นปล้อนหลอกลวงต้มตุ๋นประจบประแจงเลียแข้งเลียขา นั่นเป็นภาษาของกิเลส ถ้าเป็นภาษาของธรรมะดีๆบอกว่าดี ธรรมะที่ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ผิดบอกว่าผิดถูกบอกว่าถูก นรกบอกว่านรกสวรรค์นิพพานบอกว่าสวรรค์นิพพาน ท่านสอนไว้ให้เราละเราบำเพ็ญในสิ่งที่ควรละและสิ่งที่ควรบำเพ็ญ เวลานี้จิตใจมนุษย์เรานั้น รู้สึกว่าหนาแน่นไปด้วยกิเลสมากเข้าทุกวัน เมื่อชวนไปวัดเหมือนถูกโยนลงไปในนรก เดี๋ยวนี้ถ้าชวนไปวัดไปวาไปหาศีลหาธรรมะเกือบจะทุกคนก็จะพูดว่าวันนี้ติดธุระงานนั้นยุ่งงานนี้ยุ่งถ้าจะชวนไปวัดก็มีแต่ยุ่งเต็มตัวไปหมดนี่แหละสิ่งที่มันไม่สมหวังเพราะมันขัดต่อหลักความเป็นจริงที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ ธรรมะไม่เคยพาใครให้ผิดหวังสอนคนให้ถูกต้องแม่นยำไปตามอรรถตามธรรมะ มีความสุขความเจริญ ส่วนกิเลสหลอกลวงต้มตุ๋น ให้ติดแต่ความทุกข์ความลำบาก จนตรอกตัวเองนั่นแหละ ให้พากันจดจำเอาเสียในวันนี้ พูดตามอรรถตามธรรมะ การปฏิบัติมาก็ปฏิบัติตามอรรถตามธรรมะอย่างตรงไปตรงมา สิ่งใดที่ผิดขัดต่ออรรถต่อธรรมะ ปัดมันออกไปเสียด้วยความภาคเพียรทุกวิถีทางที่จะทำได้ สิ่งใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่จิตใจสั่งสมขึ้นมาไว้ เอาแต่ความดีความงามพอกพูนมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงจิตใจ จนหาความสงสัยไม่ได้แล้วในโลกนี้ เมื่อหาความสงสัยไม่ได้แล้วจะไปสงสัยโลกไหนกันล่ะ หัวใจเจ้าของ ก็หายสงสัยแล้วดูที่ไหนมันก็เป็นยังไงก็รู้ตามความสัตย์จริง แต่เจ้าของไม่ได้ไม่เสียกับเขา เราก็ไม่เป็นทุกข์เบาสบายเย็นจิตเย็นใจนั่นเอง จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติเวลาที่จะนอนหลับอย่างน้อยก็ขอให้ได้กราบพระเสียก่อน เสร็จแล้วก็ให้ภาวนาสักนิดหน่อย จะนั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้ ถ้าอยากสะดวกสบายตามนิสัยของคนชอบสบายจะขึ้นนั่งบนเก้าอี้ภาวนาก็ได้ถ้าธรรมดาก็ต้องมีความเคารพในพระธรรมกันบ้างมีพิธีอันหนึ่งที่เป็นความสวยงามกับธรรมะ เช่นมีความเคารพจะนั่งขัดสมาธิก็เป็นความเคารพประเภทหนึ่งจะนั่งพับเพียบก็เป็นความเคารพประเภทหนึ่งแล้วระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าคือพุทโธธัมโมสังโฆ สามบทนี้บทใดบทหนึ่ง เราชอบบทใดก็นำบทนั้นเข้ามาบริกรรมในจิตใจของตน ให้ใจอยู่กับคำบริกรรมเช่นพุทโธ พุทโธเป็นต้น สติติดแนบอยู่กับคำบริกรรมนั้นๆไม่ให้คิดยุ่งเหยิงวุ่นวายไปในทางอื่น ซึ่งเราเคยคิดมาตั้งแต่ตื่นนอนมาแล้วบังคับจิตใจให้ได้เพียงแค่ห้านาที ไม่ให้คิดออกไปถึงสิ่งภายนอกใดๆมันจะเป็นยังไงบังคับได้จิตใจเป็นสิ่งที่ฝึกได้บังคับได้ไม่เช่นนั้นพระพุทธองค์ไม่ตรัสสอนไว้ให้หรอก นี่ก็คือโลกนี้สอนได้ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้นำไปปฏิบัติด้วยตนเองได้นะเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องตายจากโลกนี้ไปทิ้งสังขารไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร สิ่งที่จะติดใจไปก็คือบุญกับบาป อย่างอื่นอย่างใดไม่ติดไปด้วยแน่นอนครั้นจากกายนี้ไปแล้วมันก็เป็นกองกระดูกเหมือนเหมือนกันถ้าไม่มีความดี แต่ถ้ามีความดีมีกองบุญกองกุศลเต็มหัวจิตหัวใจ ก็จะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไม่ไปอื่นแน่นอน ถ้าคนใดสร้างแต่บาปหอบแต่กรรมไม่ดีเอาไว้ก็จะจมลงไปในนรกอเวจีทันที ก็ให้พากันพินิจพิจารณาบ้างท่านทั้งหลายเมื่อจากไปอย่างสุขใจ ก็ให้นำธรรมะนี้ ไปเป็นคติเครื่องเตือนใจสอนใจ ให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในคืนวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้านาทีก็ให้นั่งสงบจิตสงบใจเอาไว้พุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ นำมาเป็นคำบริกรรม แล้วมีสติติดอยู่กับจิตใจห้ามไม่ให้คิดไปกับสิ่งใดทั้งหมดในเวลาเพียงแค่ห้านาทีของทุกวัน ใจเราจะสงบเย็นวันนี้ก็ทำได้ วันหน้าก็ทำได้ใจจะสงบเย็นลงไปเรื่อยๆเมื่อใจสงบเย็นเสียอย่างเดียวโลกธาตุไม่มีความหมาย มาเย็นอยู่ที่ใจนี้ทั้งหมด ถ้าใจร้อนใจเป็นฟืนเป็นไฟเสียอย่างเดียวโลกธาตุทั้งหมดก็จะร้อนรุ่มอยู่ในหัวใจเรานี้ด้วยเหมือนกันอย่าเข้าใจว่าโลกนี้กว้างแสนกว้างมันจะกว้างมันจะแคบก็อยู่ที่จิตใจของเรานี่แหละ ให้ปฏิบัติตนให้ถูกตามธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะมีความสุขความเจริญต่อไป ให้ท่านทั้งหลายระลึกไว้ให้ดี วันนี้ธรรมะสอนโลก เรานำธรรมะเป็นภาษาของธรรมะมาสอนอย่างตรงไปตรงมาถ้าแบบอ้อมค้อมไม่ใช่ธรรมะแบบตรงไปตรงมาก็คือแบบของธรรมะ กิเลสตัวไหนมันเป็นภัย แก้ออกไปเสีย อันใดที่ดีสั่งสมเข้ามาไว้จะเป็นความสุขความเจริญแก่เรา อย่าลืมเนื้อลืมตัวให้ระลึกนึกถึงบ้างดูที่หัวใจของเรานี้มีธรรมะไหม เช่นพุทโธมีสักคำไหม ธัมโมมีสักคำไหม สังโฆมีสักคำไหม หรือมีแต่ความโลภโกรธหลงราคะตัณหาเต็มหัวใจไปหมด นี่ก็คือไฟที่กำลังเผาหัวใจของตนเองนะ ตั้งแต่นี้ถึงสุดท้ายของชีวิตกองไฟจะเป็นกองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรื่องสวรรค์นิพพานที่ท่านผู้ดีทั้งหลายไปกันนั้น ไม่มีความหมายสำหรับผู้ที่สั่งสมแต่ความไม่ดีก็จะจมอยู่ในนรกโดยถ่ายเดียวนั่นเอง พระธรรมเทศนาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ